สวัสดีครับ จะให้พูดไทยพูดอังกฤษ พูดไทยได้นะมีแต่คนไทย แล้วเดี๋ยวให้ไปแปลให้เพื่อนฟังก็ขอบพระคุณอาจารย์นะครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากเลยก็เป็นงานที่ต้องบอกว่า Amazing นะ ตอนแรกที่อ่านรายละเอียดไม่รู้ว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก และมันคืออนาคตของโลก แต่ว่าผมเองเนี่ยก็ก่อนอื่นก็ต้องต้อนรับพวกเราก่อนในฐานะพ่อเมืองนะกรุงเทพนะครับ ก็ยินดีที่ทุกคนมาร่วมงานนี้ เป็นงานแรกๆของเราที่เปิดเมืองนะ แล้วก็แสดงว่าต่างชาติเขาเริ่มมั่นใจแล้วละที่มาร่วมงานในวันนี้ ทีนี้ผมเองเนี่ยผมก็ไม่ใช่ ผมเป็นวิศวกรโยธานะ ก็ไม่มีความรู้เลยเรื่อง เอ ไอ เรื่องเทคโนโลยีเรื่อง automation อะไรเงี้ย แต่เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนโลกได้ แล้วก็รอติดตามเรื่องเทคโนโลยีอย่างตื่นเต้นนะ เพราะมันทุกปีมันมันเปลี่ยนมาทุกปีอะเร็วมากเลย มันเป็นตาม Moore's Law แหละ พลังของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป แล้วก็เราแทบจะหา limit ด้านบนไม่เจอเลย ว่าปีหน้ามันจะเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ในฐานะผู้ปฏิบัติการนะ ผู้ปฏิบัติการคือผมก็เป็นคนดูแลเมืองถูกไหมเราเป็นฝ่ายใช้เทคโนโลยี ก็ฝากอาจารย์ไว้สามเรื่องนะฝากไว้สามเรื่องว่าหุ่นยนต์เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าอันแรกคือต้องเป็น people centric คือต้องเน้นคนเป็นที่ตั้ง คืออย่าเอาเทคโนโลยี centric หมายว่าต้องเอาคนปัญหาของคนเป็นโจทย์ แล้วหุ่นยนต์ต้องตอบปัญหาของคน ปัญหาชีวิตจริงอ่ะต้องเอาหุ่นหุ่นยนต์มามาตอบปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะ เช่นทำยังไงให้น้ำไม่เสีย อากาศดีขึ้น ความปลอดภัยอะไรเงี้ยนั่นต้องเน้นเรื่อง people centric เรื่องที่สองผมว่า ต้องระวังให้คือหมายว่าหุ่นยนต์เนี่ย ต้องมั่นใจว่ามันจะทำให้โลกดีขึ้นนะนะอันหนึ่งที่ผมกังวลนิดนึงยกตัวอย่างเช่นเรื่องความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยหุ่นยนต์ก็อาจจะเป็นตัวทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันมากขึ้นถูกไหมเพราะว่ากลายว่าใครมีหุ่นยนต์มีเทคโนโลยีกลายเป็นคนนั้นมีอำนาจอยู่ในมืออ่าที่ยกตัวอย่างเนี่ย ผมมีคนกวาดถนนอยู่หมื่นคนของกทมถูกไหมถ้าอาจารย์เกิดพัฒนาหุ่นยนต์กวาดถนนได้อะแล้วพนักงานกวาดถนนหมื่นคน กับครอบครัวอีกสามหมื่นคนจะไปอยู่ที่ไหน อันนี้ก็สำคัญกันนะว่าเออที่มันต้องตอบเทคโนโลยีให้ได้ว่าเทคโนโลยีมันก็ต้องมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเหมือนกัน ไม่ใช่มาแล้วก็แบบสุดท้ายความเหลื่อมล้ำมากขึ้น หรือว่าสร้าง pollution สร้างการใช้ทรัพยากรไม่ sustainable ครับอันที่สองคือว่าต้องทำให้โลกดีขึ้นด้วย อันที่สามนี่ก็อันนี้น่าสนใจนะผมฝากไว้ แต่ว่าอันนี้ก็อ่านหนังสือมานานแล้วคือ เราจะสอนเรื่อง ethic หรือเรื่อง moral กับหุ่นยนต์ยังไง ถ้าเกิดเราผลิตหุ่นยนต์ที่เป็นหุ่นยนต์ฆ่าคนอ่ะ หุ่นยนต์มันสั่งให้ไปฆ่าคนเนี่ยสมมตินะอาจารย์ มันก็ไม่มี moral ไม่มีเรื่องคุณคุณธรรมหรือว่า มันก็ไม่ต้องกลัวเรื่องบาปบุญคุณโทษ พัฒนาอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาไหม หรือแม้เรื่องง่ายๆเลย มันมีมันมีโจทย์ชื่อ trolley problem นะไม่รู้เคยได้ยินนะเป็นเรื่องโจทย์รถรางอ่ะ บอกมันมีรถรางวิ่งมาอย่างเงี้ย เราเราเป็นผู้ควบคุมคันโยก ให้รถรางมันจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา บอกว่ารถรางมันแหกโค้งมา มันก็แบบเบรกแตกอ่ะ ถ้ามันตรงไปเนี่ย มันมีโอกาสจะฆ่าคนห้าคน คนห้าคนอยู่บนราง แต่ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ย จะมีคนอยู่หนึ่งคน แต่คนนี้จะตายแน่ ถ้าเราบังคับให้เลี้ยวขวา ถามว่าเราจะโยกคันโยกนี้ไหม เพื่อให้รถรางมันเลี้ยวไปทางขวา และฆ่าคนคนเดียว แทนที่จะตรงไปแล้วมีโอกาสฆ่าคนห้าคน คำถามนี้เป็นคำถามที่เป็นทฤษฎีถูกไหม นัก นักไอ้ปรัชญาสมัยก่อนก็ตั้งคำถามมาเพื่อว่าเรามี judgment ยังไง แต่ว่าปรากฏว่าเขามี autonomous car กัน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะเพราะสุดท้ายรถมันต้องตัดสินใจแล้วว่า คุณจะยอมหลบเพื่อให้คนนี้ตาย คนขวาตายไหม หรือคุณจะยอมตรงไปไล่ฆ่าคนข้างหน้าตาย เพราะว่ารถมันต้องตัดสินใจเอง หุ่นยนต์มันต้องตัดสินใจเองแล้วว่า คุณจะหักหลบเพื่อเอาคนบนรถรอด แต่ว่าคนบนถนนตายไหม อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะสำหรับหุ่นยนต์ซึ่งผมก็คิดอยู่เฮ้ยยังไงหรือว่าถ้าหุ่นยนต์มันเกิดรถยนต์มันเกิดเป็นรถยนต์อัตโนมัติจะขับเอง แล้วมันทำ face recognition ได้ ผมว่ามันเห็นว่าไอ้คนที่อยู่ข้างหน้ารถกลายเป็นลูกเรา มันก็หักหลบแล้วไปชนคนอื่นตายอย่างเงี้ย ถามว่าเพราะ judgment นี้มันก็จะละเอียดอ่อนขึ้นและอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เออน่าสนใจนะมันก็เป็นเรื่องปรัชญาที่คิดแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องมีคำตอบในอนาคตนะมันก็คงมีเรื่องหลายเรื่องที่มันยังซับซ้อนอยู่ ในฐานะที่เป็นคนนอกก็ฝากครับ แล้วก็คงมีเรื่องโจทย์ที่ท้าทายแต่ว่าอย่างที่บอกไอ้โจทย์ที่เราคิดว่ามันมาไม่ถึง มันมาเร็วกว่าที่คิดเยอะ รถอัตโนมัติเรื่องอะไรเงี้ยสุดท้ายมันจะมีไอ้เรื่องนี้ฮะเรื่อง moral เรื่อง ethic ตามเข้ามา ก็ขอบพระคุณอาจารย์ครับที่ดึงงานดีๆ มาให้ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขอให้งานนี้ก็บรรลุความเอ่อความสำเร็จทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ แล้วก็กทมก็ขอเป็นเจ้าภาพที่ดีฮะแล้วก็จะดูแลผู้มาเยือนทุกคนอย่างดีครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
Thank you very much, Mister Governor. Uh, if I could have you remain on stage for a moment, uh, we'd like to do a photo shoot to commemorate this occasion. Uh, I'd also like to invite Ajahn Chakrit to the stage as well, as well as the team from Gotama and the team from Mahidol.
เชิญด้านนี้ได้เลยครับ